ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเนาะ มองไปเห็นกองฟางนี่นะคะ ไม่ใช่ทำอะไรนะคะ เรากลบฟางนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ ดอกคอสมอส ไปต่อกันเลยยังไม่เสร็จโอ้มัน เยอะเกินเลย เกินไปก็มาใส่ตรงที่ไม่
ไม่ต้องใส่น้ำมากเด้อ มันต้องการแสงแดดมากๆอยู่คอสมอสน่ะ แค่ให้ดิน
จ๋า ลงไปเลยแดงลงไปเลย รังกันเลย มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ววิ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 ว
คอสมอสอะไรแค่ดินมันชุ่มเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้ว
หาเพื่อนๆมารับเร็ว โอ้หิวน้ำโอ้รถคันนี้มีน้ำกินด้วย
เอาน้ำให้ป้ากินด้วยเสือ
ไม่เป็นไรป้านะไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำ1 วัน 1 ขวด
โอ้
1 วัน 1 ขวด
อ๋อเองชุดตาเดินมารัวกลองเอง
ขอ1 ขวดก็ไม่หมด
ใจเย็น
ของว่านี่จะพอดีแปลงนะ
พอดีพอดี
อ้าว
บอกแล้ว
มันขาด
มันหลายรอบหลายมันเลยค่ะ
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
มันเก็บ ไว้นาน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เราก็ลุยต่อนะคะ
เอาถุงขาดไปก่อน โยนไม่ได้
หนักเด้อ เจ้าหันให้มันถูกเด้อเวลารับ
โยนไม่ได้มันไอ้นั่นถุงมันเปื่อย
โยนไม่ได้มันหนัก
ยังโรยไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ขีดเส้น
ถุงมันเปื่อยแล้ว
ตัวเด้ได้เลย
อ๋อ
มันเป็นก้อน
เปียกน้ำ
มันขังไว้นาน มันเก็บไว้นาน
เราไป ตรงโน้นต่อ กบไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวรดน้ำให้ทั่วๆให้ชุ่มๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงที่ หนึ่งนี่เป็นแปลงที่สอง กองฟางโน่นจะเป็นที่สามนะคะ น้องก็จะเป็นที่สี่นะคะ
ไปแปลงนั้นใช่ไปละอีก คุณตรงนั้นแกโรยเสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปโรยตรงนั้นต่อเนาะไปแปลงที่สามต่อนะคะ
ไม่นั่นน่ะแกโรยเสร็จแล้ว
ไปค่ะ
นี่
เฮ้ย ก็ใส่ลองดู
จ้า เดี๋ยวเราไปดูโรยแปลงที่สามนะคะ เพราะว่าแปลง ที่หนึ่งที่สองมันเสร็จแล้วนะ
แล้วไอ้กินก็พูด
ได้อยู่
ใกล้แล้วอีกประมาณ 5-6 แถวก็เสร็จแล้ว
เพื่อนๆจะทำเป็นแปลงที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกบฟางที่แปลงที่สามนะคะ
เหลือเข้ามาอีกแถวตรงโคน
ก็ทำงานไปทำคนละแผนกนะคะ
ตรงโคนนี้อาจจะมี
ส่วนด้านทางด้านกบฟางก็จะเป็นแอนกับเจ้ยนะคะ
มาตั้ง
แอนกับเจ้ยจะเป็นคนหวาน
ไปสูงมาอยู่ตรงนี้เหรอ
ฟางนะคะ แปลงที่หนึ่งที่สองผ่านไปนะคะ ที่หนึ่งที่สองผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะไปแปลงที่สามเลยนะคะ
ทำทางเดินเข้าได้อยู่
ไปแปลงที่สามเลยนะคะ เพราะว่าแปลง เราก็ไม่ทำ บางเกินไปแล้วก็จะไม่ทำหนาเกินไปนะคะเราก็ แยกออกเพราะว่ามัน ฟางเรามีเยอะนะคะ ฟางเรายังมีเยอะนะคะ ก็คงจะพอนะคะ กับแปลงที่ เหลือ3กับ4นะคะ เหลือแปลงที่3กับแปลงที่4นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ตอนนี้นี่ ทำแบบนี้เราก็จะเอาน้ำนะคะ มารดนะคะ ให้ฉ่ำเนาะ ให้ชุ่มมันจะอยู่ได้นานนะคะ เผื่อเมล็ดพันธุ์นะคะ จะงอก ก็คงจะสวยงามนะคะ มันขึ้นมา แผนกฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะโรยนะคะ เราก็จะทำ เป็นกลุ่มนะคะ เราก็ทำเป็นกลุ่ม ป้าก็จะเป็นคนโรยนะคะ โรยเมล็ดพันธุ์นี่ป้าจะทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำกลัวจะไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วป้าก็จะเป็นคน หว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ เผื่อมันจะงอกให้สวยงามนะคะ เราก็ทำเป็นแปลงแล้วก็มี เชือกนะคะ มีเชือกแล้วก็ทำเป็นเชือกมา นี่นะคะ จับ เส้นนะคะ ให้มันตรงนะคะ เพื่อความนะคะ ให้สวยงามนะคะ ให้มันตรงเนาะ ป้าย เราก็จะทำร่วมด้วยช่วยกันหลายผู้หลายคนมันก็จะ แล้วเสร็จภายในนะคะ ตอนช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเราก็จะมาทำตรงนี้ ช่วงบ่ายนะคะ บางทีก็จะปลูกกันนะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะปลูกกัน รถคันนี้นะคะ เราก็จะไปขนฟางนะคะ ตลอดเนาะ เพราะว่า ต้องใส่เยอะๆนะคะ ใส่เยอะแล้วก็จะให้มันสม่ำเสมอด้วยนะคะ เวลา รดน้ำมันก็จะชุ่มนะคะ อยู่ได้อีกหลายวันนะคะ สวยงามแล้วสวยงามแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แปลงที่1ที่2นะคะ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่ม ทางโน้นต่อค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ